Baiyoke168 สวัสดีครับวันนี้พ่อค้าร้านหยกพามาชมพระหยกแกะสลักที่ร้านนะครับชุดนี้นะครับแกะสลักจากหยกเจไดนะครับแล้วก็หยกเนฟไฟนะครับรูปทรงนะครับที่แกะสลักจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับหรือว่าชื่อเต็มๆของ องค์ท่านจะเป็นพระพุทธมหามณีนะครับรัตนปฏิมากรนะครับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนะครับของ สยามประเทศไทยเรานะครับ ขนาดหน้าตักขององค์พระนะครับจะอยู่ที่3นิ้วนะครับ ฐานนะครับแกะสลักเป็นลายกนกลายไทยนะครับความสูงขององค์พระรวมฐานแล้วจะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะครับส่วนน้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ประมาณ5กิโลกรัมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสั่งนะครับเป็นงานแกะนะครับหรือว่าสนใจที่จะบูชานะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนะครับที่พ่อค้าร้านหยกได้นะครับBaiyoke168ขอบคุณมากครับ